เราเห็นได้ แต่ว่าบ่ได้โฆษณาเขา
จุเด้อ
เอาไป
มา มาจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกลเด้อจ้าพี่น้อง
เราเห็นได้
ทั้งประเทศนอก สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้า มาเบิ่งเพิ่นกินอัน
จะอยู่ในต่างประเทศหรือภายในประเทศ
เออ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเนี่ย ตาจุให้เบิ่งละ
ยายบ่ต้อง
เบิ่งตากินอัน
ยายบ่ต้องไปจำได้
จุ จุ จุหยังเกาะ จุตับ
แซ่บ
ๆ มาเด้อจ้า มาเด้อ กินแซ่บๆ ยายก็อันบ่เคยกินเนาะ กินบ่เป็น เว้าบ่เป็น
คำใหญ่ไปเนาะ
สบายดีจ้าพี่น้อง
เฮ็ดคำน้อยเว้ยล่ะ เฮ็ดยำพวก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ก็เห็นน้ำลายแตกอยู่
ยายต่อมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อจ้าเด้อ
เอาเลยบ่ละ โอ้ ตับเนื้อ
ตาเลียนกับลูกหลานพากันกินกันจ้าพี่น้อง ยายก็กินบ่เป็นดอก กินกะ
กินบ้าน
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกันซื่อๆ นี่ล่ะจ้า
ลูกโดดมาแน่นอน
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามยายแหน่จ้า
มันสุดยอดเลยตา บ่ธรรมดา
น่ากินบ่จ้า
ตับต้น
ตับนี่
ตับงัว
ตับนี่
เอ้า นี่ เป็นยากเด็ดเนาะ
มาเด้อค่ะ มาเด้อ อันนี้น้ำจิ้มอีหยัง
แต่แม่เดียวขึ้นเนี่ย
น้ำจิ้มลูกชิ้นออกมา
น้ำจิ้มลูกชิ้นมาอยู่นำกัน
นี่มันคือห่าวแท้
เขียง เขียงงามๆ มีก็บ่เอามาใส่ลูก พู้นยายเอาสันไว้พุ่น นี่เขียงอันคั่วปลาตา
เรียกเลย เรียกค้าง
แม่น
จ้า น้ำจิ้ม
โอ้ จิ้มเพี้ยครับ จิ้มเพี้ย
นี่มา
จิ้มขมครับ น้ำจิ้มขมเด้อ
เอาตาหันมาจูนำเพิ่นแม่
จูนะตา
ค่ะ มาพี่น้อง
ตากูมาจูแนว โอ้
ม่วนกันกับลูกกับหลาน
จูไหวเลย
บ่จูเลยตาแม่
จูตับหวานแล้ว
ลูกๆ หลานๆ มาฮ่วมแลงนำกันจ้ะพี่น้อง
ข้าวเหนียวเด้อ บอกให้เด้อครับเด้อ สิกินอยู่เด้อ เอ้า มันก็มาตามนี่นะ น้ำไม่ใส่นะจ้ะ มันก็มาตามนี่นะ เสียบมัน
บ้านๆ เฮา
บ่ เอาติกน้ำมาโลด นั่งติกไอ้ในตู้เย็นน่ะ
มาเด้อจ้า มาเด้อ มาจุนำกันพี่น้องเอ้ย มากินนำเพิ่น
จัดดีๆ จัดสถานที่
จะแซ่บบ่จ้า มา มาจ้าพี่น้อง
พี่หนู โรงเรียนจัดดิ โรงเรียนจัดจะซ่อนดิ
จัดแล้วเมื่อกี้
จัดแล้ว
จัด จัดให้น้อง
เผ็ดไม่เอาแล้ว พอ พอ พอ
จัดเลย
หลายอย่าง
บ่จับแอดนี่ละ แอดเทียนี่แล้ว
แอดนั่นแหละ จัดเลย
จุครับจุ พี่ว่าจุเนี่ย จุตับครับผม เนื้อสดๆ ตับ
โรงเรียน
มาเลยมานี่ อ่ะ โดน โดน โดน
เอิ้นพี่น้องมากินนำได้ไหม
เออ เออ อื้อหือ มาครับ
มาเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เอิ้นพี่น้องมากินนำแน่จ้า คลิปนี้กะส่ำนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ทักทาย ทักทายจ้า อาหารบ้านๆ เฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง